สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดตัวการ์ตูนเจ้าไข่จอมขี้เกียจนะครับ กุเดะทามะนะครับ เป็น การ์ตูนจากค่ายซานริโอนะครับ คือมีจินตนาการมาจากไข่ดาวอันดับแรกนะครับ วาดเป็น รูปทรงที่คล้ายๆไข่แดงครับ แต่ว่ามีท่าทางคล้ายๆคนไปในตัว ก็ไม่มีอะไรยากนะครับตัวนี้ วาดตามที่ เราชอบและต้องการไปเลย อยากให้มันมีท่าทางอะไรเราก็วาดไปนะครับ ตา ตา แล้วก็ปาก คือมันจะเป็นตัวแบบ แค่นี้ครับง่ายๆ อันนี้คือตัวไข่แดงนะครับ แล้วเราก็จะเติม เส้นรอบรอบมันออกไป อันนี้ก็จะเป็นส่วนของไข่ขาว เป็นตัวการ์ตูนที่มีไอเดียหรือจินตนาการมาจากไข่ดาว ทีนี้ด้วยความที่มันวาดง่ายนะครับ เราก็มาระบายสีกันนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับ ตัวของ ไข่แดงนะครับ เราจะระบายให้เป็นสีส้ม เว้นตรงปากไว้นะครับ อย่าระบายเข้าไปในปากนะครับ ในปากเป็นสีขาว แล้วเราก็จะ เว้นส่วนตรง นี้เอาไว้นะครับ เป็นเหมือนเป็น ไฮไลท์หรือเป็น เงาวาวๆของ ไข่นะครับ ก็ระบายไปเรื่อยๆจนเต็มนะครับ เว้นตรงที่เราขีดขาวๆเอาไว้นะครับ มันคือกุเดะทามะ เจ้าไก่ไข่จอมขี้เกียจนะครับ คอนเซปต์คล้ายๆกับ ลีลักคุมะนะครับ ลีลักคุมะก็เป็นหมีรีแลก พอมาเป็นภาษาไทยก็เป็นหมีจอมขี้เกียจนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ส่วนที่แบบเป็นน้ำหนักเข้มนะครับ อาจจะใช้สีแดงมาระบาย เป็นเงานิดนึง ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ กุเดะทามะ เจ้าไข่จอมขี้เกียจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ